ครับผมตอนนี้ผมก็ได้อยู่ตีเขตห้ามล่าอยู่นะฮะแล้วก็กิจกรรมตอนนี้ครับช่างวิเชียรครับเป็นหัวหน้าหน่วยงานสำรวจนะฮะ เคยปะคณะข้าตากันแล้วนะฮะในเรื่องของการอัปเดตการขุดลอก หนองเลงซ้ายนะกรมชลเป็น มีหลายหน่วยงานครับและตอนนี้ช่างวิเชียรได้เข้ามาวัดระดับถนนฮือครับอันสำนักงานเขตห้ามล่าของเขานะฮะซึ่งตอนนี้ก็ได้ประสานกับอันช่างเปาเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือ ทำถนนขนาด จากเดิมทีแป้นบนมาแปดเมตรนะครับเราช่างเนาะ อ่าแปดเมตรครับแล้วก็อ่าพอดีประเมินดูแล้วแปดเมตรนี่มันจะกว้างไปสำหรับการเข้ามาในสำนักงานนะก็เลยอ่าขอให้ช่างช่วยปรับแบบให้เป็นหน้ากว้างหกเมตร แล้วเขาก็จะได้พื้นที่ความยาวของถนนได้เพิ่มมากขึ้นนะซึ่งตอนนี้โควต้าเขาได้ หนึ่งร้อยสามเมตรนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าหนึ่งร้อยสามเมตร ถ้าปรับ ความกว้างจากแปดเหลือหกก็อาจจะได้ความยาวของถนนเพิ่มขึ้นน้อยก็ ช่างเป้าบอกว่าเดี๋ยวถ้า จะได้ก็อาจจะแถมแถมฮื้อนะก็ต้องขอขอบคุณช่างเป้ามาณที่นี้ด้วยนะวันนี้ต้องขอขอบคุณกลุ่ม
ครับผม
ทำงานของช่างวิเชียรนะครับ ฮ้อนขนาดครับวันนี้ <laughs> นี่ครับออกแบบนี่ ครับหลายจ็อบเลยนะครับเราพะเยาก็ไปนะครับเรา
ครับในงานเดียวกันนะงานเจ้านายเดียวกัน
<laughs> ครับ เพราะว่าในการขุดลอกหนองเลงซ้ายกับทีมงานนี่ก็ ทำงานตีพะเยาตัวนะขุดลอกกว้านพะเยาก็ทำไปควบคู่กันไปนะ ก็ต้องขอขอบคุณช่างวิเชียรแล้วก็ทีมงานตัวแล้วก็ขอบคุณช่างเปาครับตอนนี้ ในการประสานงาน ในเรื่องของการทำถนน เข้ามาในเขตห้ามล่า โดยเฉพาะสำนักงานก็ ดีลกันเรียบร้อยนะฮะ ไฟก็ได้แล้วถนนก็ได้แล้วนะตอนนี้ การเตรียมพร้อม นะฮะรองรับผู้มาเยือนหนองเลงซ้าย สำหรับเขตพัฒนาสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายก็เริ่มเตรียมความพร้อมได้หลายๆด้านแล้วครับ ก็ภายในปีนี้ก็น่าจะเปิดตัวในเรื่องของการ ต้อนรับ ผู้มาเยือนได้แล้วนะ นี่คือเส้นทางที่ กำลังจะทำถนนลาดเข้ามานะ เป็นลาดยางลำต้อยนะฮะ
กว้างเลิกลบสามเมตร
นี่ ความกว้างถนนนี่ขอเป็นหกเมตรนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าก็พยายามปรับพื้นที่ ไว้สำหรับการ ลาดยางนะฮะ ก็ต้องเคลียร์พื้นที่ให้พร้อมนะฮะ งานกรมชลมันก็เร่งมาแล้วนะ นี่กา <laughs> ของแต่ละนี่ล่ะ <laughs>
มันย้ำผมเฮ้ย
อ๋อ โอเคครับตอนนี้ก็ เคลียร์พื้นที่ สำหรับจุดนี้ ก็เป็นจุดอยู่ภายในบริเวณสำนักงานเขตครับเดี๋ยว ผมจะลองขี่มอเตอร์ไซค์ลาดตระเวนไปดูตั้งนอก แหมสักหน่อยนะถ้ามีอย่างน่าสนใจก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ